ต่อเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับระบบซิมคู่ของ iPhone สิบสอง iPhone สิบสอง Pro ยังไม่รองรับสัญญาณ ห้าจี ในตอนนี้ คาดอนาคตมีการอัปเดตให้ใช้งานได้ iPhone สิบสอง เป็น iPhone รุ่นแรกที่จะรองรับสัญญาณ ห้าจี นะครับ และคำถามที่สงสัยนะครับคือถ้าใช้งานระบบซิมคู่พร้อมกัน iPhone สิบสอง ใช้ ห้าจี ได้หรือไม่ คำตอบคือณปัจจุบัน Apple นะครับผมยังไม่ได้แต่ Apple วางแผนจะอัปเดตให้ใช้ได้โดยการปล่อยซอฟต์แวร์ในอนาคตนั่นเองนะครับ ระบบซิมคู่หรือ Dual SIM ถูกใช้ใน iPhone ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นั่นหมายถึง iPhone เอ เอส เอ เอส Max เอ็กซ์ อาร์ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max และ เอส อี สอง รองรับในซิมเดียว โดยโมเดลที่ขายในประเทศไทยนั้นจะใช้ซิมนาโนหรือซิมแบบแผ่น และ eSIM นั่นเอง ทำให้เราสามารถใช้งาน สอง เบอร์มือถือได้พร้อมกันในเครื่องเดียว แต่ณปัจจุบันการใช้งาน สามจี ใน สี่จี ใน iPhone สิบเอ็ด และเก่ากว่า การจะเลือกใช้อินเทอร์เน็ตเราจะต้องตั้งค่าว่าให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมที่หนึ่งหรือซิมที่สองตามที่ต้องการ นั่นหมายถึงว่าทั้งสองซิมรับสัญญาณ ห้าจี สี่จี ได้เหมือนกัน ไม่ได้เป็นซิมแผ่นหรือ eSIM ก็ตาม แต่ใน iPhone สิบสอง เมื่อมีการรองรับสัญญาณ ห้าจี เข้ามา ณ ตอนนี้ข้อจำกัดก็คือ ถ้าต้องการได้สัญญาณ ห้าจี ต้องติดตั้งเพียงหนึ่งซิมเท่านั้น ถ้าใส่สองซิมหรือสองเบอร์เข้าไปจะไม่สามารถใช้ได้ จะรายงานจากที่ที่หนึ่งแจ้งว่าผู้ใช้งาน iPhone สิบสอง ในเครือข่ายมือถือ Verizon ในสหรัฐ ต้องใช้ eSIM และถอดซิมนาโนออกจาก iPhone สิบสอง และ สิบสอง Pro ถ้าต้องการใช้งานสัญญาณ ห้าจี เพราะในโหมดสองซิมนั้นใช้ได้ สี่จี เท่านั้นเองนะครับผม แต่อย่างไรก็ตาม แหล่งข่าวเผยว่าทาง Apple จะทำการปล่อยอัปเดตให้โหมดสองซิมใช้งาน ห้าจี ได้ในอนาคต ในการปล่อยซอฟต์แวร์อัปเดตภายหลัง ณ ปัจจุบัน สองพันยี่สิบ นะผมวันที่ ยี่สิบ ตค สองห้าหกสาม ในประเทศไทยไม่มีกำหนดการวางขาย iPhone สิบสอง อย่างเป็นทางการ ข่าวได้มาถึงแล้วได้ทราบกันว่า iPhone สิบสอง รองรับกรอบ ห้าจี ในไทยจะใช้งานจริงได้มากน้อยแค่ไหน และเต็มประสิทธิภาพแค่ไหนกันนะผมต่อติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวไอทีห้องจุดลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผม สวัสดีครับ